มารยาทในการรับประทานอาหาร มารยาทในการรับประทานอาหารนั้นแบ่งออกเป็น 4 รูปแบบ ได้แก่ 1. มารยาทในการรับประทานอาหารแบบไทย 2. มารยาทในการรับประทานอาหารแบบสากล 3. มารยาทในการรับประทานอาหารแบบยุโรป และ 4. มารยาทในการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ การรับประทานอาหารของไทย แบ่งเป็น 2 รูปแบบได้แก่ 1. อาหารตั้งโต๊ะ และ 2. อาหารแบบทยอยเสิร์ฟ มารยาทที่ดีและควรปฏิบัติ ได้แก่ 1. ถ้าไปร่วมงานไม่ได้ควรแจ้งให้เจ้าภาพทราบล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย 1 วัน 2. เตรียมเครื่องแต่งกายให้เหมาะสมกับงานที่จะไป 3. ควรไปถึงก่อนงานเริ่ม ไม่ควรไปเร็วไปหรือว่าช้าไป 4. ควรทักทายพบปะกับเจ้าภาพเมื่อไปถึงงาน 5. ควรพยายามพูดคุย ทักทายแขกกับคนอื่นๆที่มาในงาน 6. เวลานั่งโต๊ะควรให้แขกผู้ใหญ่นั่งก่อน แล้วเราค่อยนั่งตาม 7. เวลาเข้าโต๊ะประจำที่ ผู้ชายควรช่วยขยับเก้าอี้ให้ผู้หญิงที่นั่งข้างๆก่อน 8. ก่อนนั่งโต๊ะควรงดสูบบุหรี่ 9. เวลานั่งโต๊ะให้นั่งตัวตรง 10. อย่าอ่านหนังสือบนโต๊ะอาหารนอกจากรายการอาหาร 11. นำผ้าเช็ดมือที่วางอยู่บนโต๊ะออกมาคลี่ แล้วนำมาวางบนตัก 12. อย่าเล่นช้อน ส้อม หรือผ้าเช็ดมือ 13. อย่ากางข้อศอกในเวลารับประทานอาหาร 14. ถ้ามีสิ่งใดตกควรแจ้งให้คนเสิร์ฟทราบ 15. ต้องคอยสังเกตว่าอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารชิ้นไหนเป็นของเราอย่าหยิบผิด 16. ในระหว่างที่ทำการรับประทานอาหารอยู่ อย่าจับหรือแต่งผม ปัดหน้า ทาปาก เด็ดขาด 17. ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโต๊ะตามที่สมควร 18. อย่าเอื้อมหยิบของผ่านหน้าผู้อื่น แต่ถ้าเพื่อนร่วมโต๊ะส่งให้ก็ควรหยิบเป็นมารยาท 19. หากทำอะไรผิดก็ปล่อยเลยตามเลย ไม่ต้องแก้ตัว 20. ถือแก้วน้ำด้วยมือขวา 21. อย่าจิ้มฟันในขณะรับประทานอาหาร 22. รับประทานอาหารเสร็จควรรวบช้อน ส้อมไว้คู่กัน แล้ววางไว้ในจาน และสุดท้าย 23 ลุกจากโต๊ะอาหารเมื่อคนอื่นๆ อิ่มแล้ว มารยาทในการรับประทานอาหารแบบสากล 1. ไม่ส่งเสียงดังขณะรับประทานอาหาร 2. ควรตักอาหารคำเล็ก ไม่เลือกตักเฉพาะอาหารที่ชอบ 3. อย่าบ่นเมื่ออาหารไม่ถูกปาก 4. ไม่ควรบังคับให้แขกรับประทานอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ตนอยากให้รับประทาน 5. พยายามพูดคุยกันบนโต๊ะอาหารบ้าง เพื่อไม่ให้โต๊ะอาหารเงียบจนเกินไป 6. ไม่ควรกล่าวหรือนินทาขณะรับประทานอาหาร 7. ควรนั่งรับประทานอาหารด้วยท่าทางที่สง่าผ่าเผย 8. ไม่กระดิกเท้าหรือเคาะโต๊ะ 9. ไม่สูบบุหรี่หรือเคี้ยวหมากฝรั่ง 10. ถ้าอาหารที่ยกมาเสิร์ฟมีฝาปิดให้เปิดฝาลงไว้ในจาน 11. ไม่รับประทานอาหารมูมมาม มารยาทในการทานอาหารแบบยุโรป สำหรับอาหารยุโรปจะแบ่งการรับประทานออกเป็นสองแบบตามลักษณะของการใช้อุปกรณ์ ดังนี้ แบบที่ 1 แบบอเมริกัน เป็นแบบที่ใช้ส้อมด้วยมือขวา และเมื่อรับประทานอาหารต้องยกปลายส้อมขึ้นข้างบนและใช้ส้อมตักอาหาร ส่วนมีดหากไม่ได้ใช้ให้วางไว้ข้างจาน แบบที่ 2 แบบยุโรป เป็นแบบที่ใช้ส้อมด้วยมือซ้าย และเมื่อรับประทานอาหารให้คว่ำปลายส้อมลงและถือมีดไว้ด้วยมือขวา การใช้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารต่างๆ ที่วางอยู่บนโต๊ะ เราควรหยิบมาใช้ให้ถูกวิธีและถูกต้องเหมาะสมดังต่อไปนี้ 1. ควรหยิบผ้าเช็ดปากที่วางอยู่บนโต๊ะมาคลี่ออก แล้วนำมาวางไว้บนตัก เพื่อใช้ซับอาหารที่ติดปาก 2. ถ้าผ้าเช็ดปากตกให้พยายามหยิบโดยไม่สร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น 3. ถ้ามีความจำเป็นต้องลุกจากโต๊ะอาหารในระหว่างที่ยังรับประทานอาหารอยู่ ให้วางผ้าเช็ดปากไว้ที่เก้าอี้ 4. เมื่อใช้ผ้าเช็ดปากเสร็จแล้ว ไม่ต้องพับให้วางไว้บนโต๊ะด้านซ้ายมือ 5. ถ้าเป็นการรับประทานอาหารในแบบอเมริกัน ให้ใช้มือขวาจับส้อม และใช้มือซ้ายจับมีดหรือช้อน แต่ถ้าหากเป็นการรับประทานอาหารในแบบยุโรป ให้ใช้มือซ้ายจับส้อม และให้มือขวาจับมีดหรือช้อน 6. ส่วนการรับประทานซุป ให้ใช้ช้อนตักซุปออกจากตัว และรับประทานซุปด้านข้างช้อน 7. สำหรับการใช้มีด เราควรพึงระลึกอยู่เสมอว่ามีดมีไว้ใช้หั่นอาหารเท่านั้น จึงไม่ควรใช้มีดตักหรือจิ้มอาหารเข้าปาก 8 แก้วน้ำ ให้หยิบด้านขวามือของตัวเอง อย่าเผลอไปหยิบด้านซ้าย เพราะจะทำให้โต๊ะอาหารวนไปทั้งโต๊ะ 9 เมื่อเลิกใช้ช้อน ส้อม และมีดแล้ว ให้วางไว้บนจานรอง หรือจานอาหาร อย่าวางไว้บนโต๊ะเด็ดขาด มารยาทในการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ 1. ควรลุกไปตักอาหารเองโดยการยืนต่อแถว ไม่ตักอาหารเผื่อคนอื่น และอย่าตักอาหารมากจนเกินไป ถ้าไม่พอสามารถเติมใหม่ได้ 2. ไม่พูดคุยขณะที่ตักอาหาร รีบตักอาหารเสร็จโดยเร็ว เพื่อให้ผู้อื่นได้ตักอาหารบ้าง 3. ตักอาหารเป็นอย่าง อย่าวางสุมกัน ถ้าของเป็นชิ้นควรหยิบเพียงหนึ่งชิ้น 4. อาหารที่ตักมาต้องรับประทานให้หมด 5. เมื่อรับประทานเสร็จต้องเขี่ยเศษอาหารในจานให้อยู่รวมกัน แล้วรวบรวมช้อนส้อมให้เรียบร้อย 6. ไม่ควรใส่กระดาษเช็ดมือที่ใช้แล้วลงในจาน เพราะจะทำให้ปลิวและเก็บลำบาก จึงควรใช้จานวางทับไว้ 7. ถ้ามีข้อกำหนดให้เอาจานอาหารมาวางไว้ที่ใดที่หนึ่ง เมื่อรับประทานเสร็จแล้วควรปฏิบัติตาม 8. อาหารหวานควรตักเมื่อรับประทานอาหารคาวเสร็จแล้ว 9. ไม่เบียดหรือแซงคิวผู้อื่น ขณะไปยืนรอตักอาหาร ให้รอจังหวะให้ผู้อื่นตักเสร็จเสียก่อน และทั้งหมดนี้คือมารยาทในการทานอาหารในรูปแบบต่างๆ ขอบคุณครับ